สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับสหายอินทรชิตนะครับวันนี้เรามีเจ้าสายรัดห้ามเลือดนะครับหรือเจ้า tourniquet นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า tourniquet เนี่ยมันเป็นสายรัดห้ามเลือดแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูกันเลยผมก็จะติดบริเวณเสื้อเกราะนะครับ ที่อกด้านซ้ายนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงได้เอาสายรัด tourniquet เนี่ยติดบริเวณอกด้านซ้ายนะครับขอนอกรอบบอก เหตุผลสักนิดหนึ่งซึ่งนะครับใน วงการนะครับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารอสหรือหน้าที่ที่ฝ่ายปฏิบัติงานต่างๆนะครับที่ พกพากันเนี่ยก็ควรที่จะพกเจ้าสายรัดห้ามเลือดหรือ tourniquet เนี่ยในตำแหน่งที่เรารู้กันซึ่งกันนะครับอย่างกรณีเช่น สมมติว่าผมพกเงี้ยในทีมผมอีก10คนก็ต้องพกบริเวณอกซ้ายเหมือนกันนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาเกิดเหตุการณ์นะครับหรือปะทะหรืออุบัติเหตุเนี่ยถ้าผมเนี่ยผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยรู้สึกตัวสามารถช่วยตัวเองได้ก็ดีไปนะครับแต่กรณีผมหมดสติ เวลามีคนเข้ามาช่วยเนี่ยเขาก็จะได้เอา tourniquet ของผมเนี่ยช่วยตัวเหลือผมเองโดยการค้นหาถูกว่ามันอยู่จุดไหนไม่ทำการให้มันเสียเวลานะครับไม่ต้องไปค้นหาว่าเฮ้ยมึงเอาไว้ตรงจุดไหนวะตรงไหนตรงไหนนะครับซึ่งเจ้า tourniquet นะครับเขาออกแบบมาไว้ให้ใช้สำหรับตัวเองนะสำหรับตัวเองก่อนอันดับแรกเลยข้อแรกคือต้องเอาสำหรับใช้กับตัวเองก่อนหรือถ้ามันเหตุจำเป็นเราไม่เป็นไรเนี่ยเราใช้กับเพื่อนก็ได้นะครับแต่ในทีมควรจะมีเจ้า tourniquet เนี่ยทุกคนนะครับทุกคนในทีมผมก็จะรู้กันว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นเกิดการปะทะสูญเสียขึ้นอะไรเนี่ยเราก็จะหยิบจาก tourniquet จากจุดไหนนะครับไปใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและทันท่วงทีซึ่ง เมื่อร่างกายเรานะครับสูญเสียเลือดเนี่ยทำไมมันถึงต้องทำการด้วยความรวดเร็วคือร่างกายนะครับจะบอกไว้ก่อนว่าร่างกายคนเราเนี่ย น้ำหนัก1กิโลนะครับน้ำหนักมวลร่างกายเนี่ย1กิโลนะครับจะมีเลือดประมาณ 70 ถึง 80 ซีซีนะครับ พี่น้องอยากรู้ว่า พี่น้องเนี่ยมีเลือดในร่างกายเนี่ยกี่ซีซีก็เอาจำนวนน้ำหนักไปคูณกับ น้ำหนักของเลือดน้ำหนักของจำนวนซีซีนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ก็จะเป็นผลออกมาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับซึ่ง ร่างกายนะครับเมื่อเราสูญเสียเลือดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแขนขาดหรือถูกยิงตัดเส้นเลือดใหญ่หรือถูกฟันแขนขาดหรือเส้นเลือดใหญ่มันขาดเนี่ยฉีกขาดเนี่ย ร่างกายก็จะสูบฉีดเลือดโดยหัวใจเราจะเป็นไดโวนะครับเป็นปั๊มเนี่ยวุบวุบวุบเนี่ยมันก็จะทำให้เลือดเนี่ยออกมานะครับทะลักออกจากร่างกาย ระยะเวลาเพียงแค่ 1-2 นาทีนะครับถ้าเส้นเลือดใหญ่ขาดพี่น้องก็จะสูญเสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ไวมากนะครับไวมากจริงๆเลยนะว่าทำให้พี่น้องเนี่ยเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้การใช้สายรัดห้ามเลือดหรือเจ้า tourniquet ตัวนี้กันเลยผมจะบอกกันก่อนว่า เจ้าสายรัดห้ามเลือดเนี่ยมันเป็นผ้านะเป็นผ้าเลย แต่เส้นสายผ้าตัวนี้มันจะมี2ชั้นนะครับชั้นแรกก็คือด้านนอกนั่นเองแต่ชั้นด้านในจะมีลิ้นด้านในเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่เป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีอีกชั้นหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าลิ้นตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับกดให้ผ้าตัวนี้บีบเข้าสู่มวลกล้ามเนื้อเพื่อไปกดกับเส้นเลือดใหญ่นะครับก่อนจะใช้ก็เราก็ควรจะเซตผ้านะครับเซตสายดึงให้มันตึงนะครับดึงให้มันตึงนะครับกรณียืดนะเห็นไหมเราต้องทำการยืดทำการเซตสาย tourniquest ให้กระชากเนี่ยให้มันตึงให้ลิ้นด้านในเนี่ยมันตึงนะครับ พอลิ้นด้านในมันตึงมันก็จะทำให้ ตัวคานเหล็กนะครับขันชะเนาะเนี่ยมันอยู่ในลักษณะแนวขวางแบบนี้นะครับซึ่งกรณีเราใช้นะครับถ้าเราใช้บอกก่อนถ้าเราใช้แล้วบิดโดยเราเซตแล้วเนี่ย เราจะไปใช้ปุ๊บ แล้วนำตัวตะขอตัวนี้นะครับตัวขอตัวนี้นะครับเห็นไหม ช้าๆเลยนะ ไปเกี่ยวกับเหล็กตัวนี้ แก๊ก แล้วเราก็ดึงปื๊ดให้มันรัดบริเวณ โคนขาหรือโคนรักแร้นะครับแล้วก็จากนั้นสมมติว่ามันรัดแล้วใช่ไหมเราทำการบิด หนึ่งรอบเราเซตมาที่ตรงนี้นะ12 นาฬิกานะเรามองเราลักตัวนี้ไว้นะบิดจำนวน 2-3 รอบเพียงพอนะครับปื๊ด หนึ่งรอบนะครับเราดูแล้วตรงนี้หนึ่งรอบเราบิดอีกสักรอบหนึ่งปื๊ด เป็น2รอบแล้วเราก็นำตัวนี้มาเกี่ยวกับไอ้เหล็กสามเหลี่ยมนี่ไว้ นะครับ แค่นี้เองหลักการใช้ง่ายๆนะครับซึ่ง ไอ้สายรัด tourniquet เนี่ยมันจะมีแผ่นตัวนี้บอกไว้ว่าเป็นเวลา time นะครับซึ่งเวลาตัวนี้เรารัดตรงนี้ก็เวลาประมาณตึ๊ดดูเวลาเลย 5:02 น.เราก็จดไปเลย 5:02 น.เราจดเวลาตัวนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับซึ่งเพื่อจะให้หมอเนี่ยให้ทางแพทย์ทีมแพทย์เนี่ยเขารู้ว่าเรารัดเจ้าสายรัด tourniquet เนี่ยมาตั้งแต่เวลาเท่าไหร่แล้วนะครับเวลาเท่าไหร่แล้วเพราะนะครับในสมัยก่อนเนี่ย พวกเราคงเคยได้ยินไว้ว่าเส้นเลือดใหญ่เนี่ยเมื่อเราขันชะเนาะหรือเรารัดเส้นเลือดใหญ่แล้วเนี่ยเราควรจะคลายเชือกทุกๆ15 นาทีไม่ฉะนั้นกล้ามเนื้อที่เราถูกรัดไว้เนี่ยมันจะตายนะครับซึ่งในวิทยาศาสตร์การแพทย์ในเดี๋ยวนี้มันได้วิวัฒนาการนะครับมันได้มียาฟื้นฟูนะครับกล้ามเนื้อนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องไป คลาย ตัวขันชะเนาะนั้นนะครับก็คือ ขันชะเนาะคาไว้เลยเพราะเราจะมีตัวเวลานี้บอกไว้ทางหมอเขาจะรู้ว่าเนี่ยเรารัดมากี่ชั่วโมงแล้วกี่นาทีแล้วแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลมือหมอหมอเขาก็จะฉีดยาฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับซึ่ง จะทำให้เราไม่ต้องสูญเสียกล้ามเนื้อบริเวณส่วนนั้นไปนะครับและวิธีการรัดนะครับเราควรที่จะรัด ให้มันชิด โคนแขนนะครับสมมติว่าโดนฟันแขนขาดหรือโดนยิงเส้นเลือดใหญ่ออกเนี่ยเลือดออกสูญเสียเลือดเยอะเนี่ยเราก็ควรจะรัดให้สูงเลยเพื่อให้มันเข้ากับ ระยางของร่างกายนะครับถ้าโดนยิงขาก็รัดเข้ามาในบริเวณขาหนีบแต่ในกรณีแขนขาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะไอ้แขนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ใน เวลาเราบาดเจ็บบริเวณขาเนี่ย บางคนอาจจะมีอย่างผมเนี่ยมีมีดนะครับมีมีดพกอยู่เราควรทำยังไงครับเอามีดออกก่อนเอาโทรศัพท์เอามือถือออกก่อนแล้วค่อยทำการรัดนะเพราะถ้าเกิดเราไปรัดทับกับพวกมีดหรือโทรศัพท์หรือสิ่งของภายในเนี่ยมันก็จะไม่เป็นผลนะครับซึ่ง นะครับมันก็จะไม่ผลซึ่งทางไอ้ตัว tourniquet เนี่ยมันก็จะใช้ประสิทธิภาพได้อย่างไม่สมบูรณ์เพียงพอนะครับอย่างผมจะสาธิตการใช้จริงให้ดูเลย สมมุติผมถูก ยิงหรือถูกฟันเนี่ยหรือถูกกับระเบิดบริเวณขาข้างซ้ายนะครับผมก็จะนำเจ้า tourniquet เนี่ยมารัดบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้เลย ซึ่งจะเอาทางด้านตัวขันชะเนาะเนี่ยอยู่ด้านในนะเพราะอะไร เพราะเส้นเลือดใหญ่นะครับ ของมนุษย์เราเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาโดยสรีรวิทยาเนี่ยคือด้านในนะในขาด้านในนะโดยมีกระดูกห่อหุ้มไว้อีกทีหนึ่งนะครับด้านไหนก็ด้านแขนด้านในขาหนีบด้านในนะก็คือแปะไว้เลย ซึ่งบริเวณขาเนี้ยผมก็ได้นำเอาสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยออกเรียบร้อยแล้ว แปะปุ๊บ แล้วก็นำสายตัวขอตัวนี้มาเกี่ยวกับเหล็กนะครับ จึ๊บแล้วก็ดึงตื้อให้ตึงมือนะครับลักษณะตรงขันชะเนาะเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณเส้นเลือดใหญ่ที่ลงมาตรงนี้พอดี เราก็ทำการบิดประมาณ 2-3 รอบนะครับก็เลยบิดปื๊ด โอเคมันก็จะเจ็บนิดๆนะครับเจ็บนิดๆเหมือนมดกัดนิดเดียวนะครับเรารัดไว้หลังจากนั้นเราลองทดลองสอดนิ้วดู เนี่ย ถ้าสอดนิ้วเข้าไปได้ก็แปลว่าเลือดยังเดินอยู่หรือวิธีที่2ดูทำการตรวจชีพจรนะครับ ชีพจรที่รองเท้าว่า ร่างกายเราคนเราเนี่ย ชีพจรเนี่ยมันยังเดินอยู่หรือเปล่าถ้าเราโดนยิงอยู่แล้วเราจับชีพจรดูเลือดแล้วมันยังออกนะครับถ้าเลือดยังออกอยู่เนี่ยก็แปลว่าเรายังรัดไม่อยู่เราก็ควรจะรัดให้แน่นเพิ่มขึ้นหรือนำเส้นใหม่มาผูกทับ ขึ้นมาอีกนะครับขึ้นมาอีกเราจะไม่พันข้างล่างนะครับเราจะพันต่อจากข้างบนนะครับซึ่งหลักการแพทย์เขาบอกว่าให้เรามัด tourniquet เนี่ยเหนือจากบาดแผลประมาณ 4-5 นิ้วนะครับแต่ในหลักความจริงนะครับ ที่ทางคุณหมอบางท่านก็บอกว่าถ้าเรามัวมาหาบาดแผลเรามานั่งวัดอยู่ก็อาจจะไม่ทันเวลาในการช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บก็เลยให้มัดให้สูงที่สุดเข้าไว้นะครับสูงที่สุดเข้าไว้และจากนั้นนะครับเราก็จะนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง ผมก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องได้ตระหนักถึง ความปลอดภัยนะครับโดยการที่เรามีสายรัด tourniquet เนี่ยติดตัวประจำกายหรือประจำรถไว้นะครับวิธีการถอดก็เวลาเราปลดมาแล้วเนี่ยเวลาเราฝึกซ้อมเนี่ยก็อย่าไป ปล่อยเร็วๆนะครับมันจะทำให้เลือดเราเนี่ยพุ่งออกไปก็อาจจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยแตกหรือฉีกขาดได้นะครับก็ค่อยๆคลายนะครับเป็นการเปิดประตูให้เส้นเลือดเนี่ยมันค่อยๆระบายออกไปขาก็จะเริ่มเย็นวาบลงไปนะค่อยๆค่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็ลูดตัวนี้ออกมา แล้วค่อยๆแกะ ถอดออกแค่นั้นและจากนั้นเราก็เซต เก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ โดยปกตินะครับเจ้าสายรัดห้ามเลือดหรือ tourniquet ตัวนี้ จะสนนราคาตามท้องตลาดนะผมไม่ได้คนขายนะก็อยู่ราคาประมาณ หลักร้อยไปปลายถึงหลักพันต้นๆนะครับก็ลองพี่น้องก็ลองไปติดต่อทางร้านที่เขาขายพวก เครื่องสนามดูนะครับก็จะมีขายอยู่แล้วก็จะมีขายกันอยู่ก็สามารถพกติดตัวไว้ได้นะครับอย่างผมเนี่ยก็จะพกติดรถติดตัวติดบ้านเอาไว้เลยนะเพราะอะไรนะครับเพราะผมคิดและระลึกเสมอว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะคุณอาจจะโดนลูกหลงในการโดนยิงโดนแทงหรือคนที่เข้ามาทำร้ายเราหรือหนักกว่านั้นก็คือเราขับรถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุแขนขาหักแล้วเผอิญกระดูกเนี่ยไปตัดเส้นเลือดใหญ่กระดูกทะลุออกมาแล้วตัดเส้นเลือดใหญ่ทำให้สูญเสียเลือดเนี่ยเราก็สามารถช่วยชีวิตตัวเราเองหรือคนรอบข้างได้นะครับในกรณีถ้า เราเป็นแล้วเรารู้แล้วแล้วเรามีรถเนี่ยแล้วเราช่วย ผู้บาดเจ็บให้รอดได้เนี่ยมันก็จะเป็นความสุขทางใจนะว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้รับบาดเจ็บนะครับจนให้เขามีชีวิตต่อไปได้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะเลือดคนเราเนี่ย ร่างกายคนเราเนี่ย ถ้าเลือดออกไปมากๆเนี่ยไม่กี่นาทีจริงๆนะไม่กี่นาทีจริงๆนาทีถึง2นาทีเนี่ยเสียชีวิตแล้วซึ่งผมก็เคยเห็น เพื่อนพี่น้องนะครับใน3จังหวัดเนี่ย เสียชีวิตจากการสูญเสียเลือดเนี่ยมามากแล้วก็มาตอนหลังๆเนี่ยก็ได้ทำให้ถ่ายทอดให้ความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ใช้กันหลายๆเคสนะหลายๆเคสที่ผ่านมาก็มีพี่น้องนะครับก็อย่างน้องเอกแดนไทยเนี่ยก็เคยได้นำเจ้าสายรัด tourniquet เนี่ยไปช่วยให้กับผู้กำกับหน่องนะครับก็ที่เหตุปะทะที่จังหวัดปัตตานีก็ทำให้รอดมานะก็คือก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าสายรัด tourniquet นะครับที่มีโอกาสช่วยต่อชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่พี่น้องเรานะครับซึ่ง มันก็ราคาไม่แพงนะครับเมื่อเทียบกับชีวิตมนุษย์1คนเนี่ย มันห่างไกลกันมากนะครับราคามันประเมินไม่ได้ สำหรับท้ายคลิปนี้ผมสายชิดก็ขอฝากไว้นะครับว่าพี่น้องทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองหรือแม้แต่พลเรือนชาวบ้านทั่วไปนะครับก็ควรที่จะมีติดบ้านไว้หรือติดรถติดตัวไว้สักอันหนึ่งน้ำหนักมันไม่ได้หนักหนาเลยครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งพี่น้องได้ไปเจออุบัติเหตุแล้วได้สามารถช่วยชีวิตตัวเองหรือช่วยชีวิตผู้อื่นไว้เนี่ย มันก็จะเป็นกุศลกับตัวพี่น้องเองนะครับผมคิดแค่นี้นะครับไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการความดีไม่ต้องการเป็นที่ ยอมรับหรือต้องการเป็นที่ยกย่องอะไรแต่ต้องการเพียงแค่ให้พี่น้อง ได้มีชีวิตที่ปลอดภัยแล้วมีโอกาสที่กลับไปเจอคนที่รัก ในครอบครัวอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสายชิด ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมติดตามจนมาจบคลิปอันแสนยาวนานอันนี้นะครับ ผมเองก็โอ้โหคลิปนี้ก็เป็นการพูดแบบยาวๆเลยก็ขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรับชมมาสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ช่วยกรุณากดติดตามไว้นะครับผมมีคลิปหรือมีการทดลองอะไรดีๆมีความรู้พี่น้องจะได้ไม่พลาดในการรับชม สำหรับวันนี้ผมสายชิด ต้องขอขอบคุณมากครับ